นะคะ ให้ดูกระทะยักษ์แต่ว่าตอนนี้พอดีเขายังไม่ได้หุงค่ะเขายังไม่ได้หุงนะคะ ก็เลยไม่มีกระทะยักษ์ให้ดู อันนี้บริเวณล้างจานนะกันนะคะ ไม่ต้องบอกนะคะ เสียงเพลงมารู้ข่าวมากันเลยค่ะ มาตามเสียงเพลงกันเลยนะคะ ช่วยกันอย่างดีนะคะ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยนะคะให้เห็นบรรยากาศล้างชามค่ะ อันนี้เวลามีงานแต่ละครั้งนะคะ พี่น้องเยอะมาก พี่น้องเยอะมากช่วยกันค่ะ เห็น น้ำก็อุ่นใจแล้วค่ะค่ะหันหลังให้อย่างดีเลยค่ะ เทแล้วเทแล้วเทแล้วค่ะ เอาแล้วเตรียมคนจะมากขนาดไหน หม้อแกงนะคะหม้อข้าวหม้อแกง ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ เราเป็นคนชนบทค่ะ เวลามีงานนะคะ ทุกๆคนจะมาช่วยกันมาแบบน้ำใจนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้มีเงินนะคะ ไม่ได้จ้างนะคะนุ่นแม่ครัวหัวป่ากำลังแกงเยอะญาติเยอะมาก โปรดสังเกตค่ะ โปรดสังเกตข้าวค่ะ อันนี้เขาแล้วค่ะ ต้มหม้อใหญ่ ๆ เลย ต้มหม้อใหญ่ ๆ เลย อันนี้คือบรรยากาศชนบทของเรานะคะ มันแฝงด้วยความอบอุ่นค่ะ มีอะไรเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันนู่นมุมนู้นคือมุมเตากระทะนะคะ เตากระทะ เดี๋ยวยายจะให้ดูกระทะยักษ์จ้ายายปิ๋วนะคะยายปิ๋วจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ เวลามีงานนะคะ งานที่บ้านนะคะเขาจะช่วยกันแบบนี้เลยนะคะเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เขาล้างหมดแล้วก็เลยไม่เห็นบรรยากาศล้างชามนะคะเป็นของเพื่อนบ้านค่ะ มีอะไรเราก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเวลาเลยนะคะค่ะ มีสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆก็จะมาช่วยกันนี้นะคะนุชนบทนะคะ ญาติเยอะค่ะญาติเยอะญาติเยอะเวลามาที เต็มไปกับพื้นที่นี่ไม่พอเลยนะคะ เพื่อนๆนี่พื้นที่ไม่พอเลยค่ะ คนญาติเรียกว่าข้าวดังนะคะ เพื่อนๆรู้จักข้าวดังไหมคะ ข้าวดังนี่เขาหุงต้องหุงแบบกระทะนะคะเขาหุงกระทะ เดี๋ยวเขาหุงยายจะทำคลิปให้ดูนะคะ อันนี้คือให้เห็นบรรยากาศล้างชามค่ะ อันนี้เวลามีงานแต่ละครั้งนะคะ พี่น้องเยอะมาก พี่น้องเยอะมากช่วยกันค่ะ เห็น น้ำก็อุ่นใจแล้วค่ะ ชนบทนะคะ ญาติเยอะค่ะญาติเยอะญาติเยอะเวลามาที เต็มไปกับพื้นที่นี่ไม่พอเลยนะคะ เพื่อนๆนี่พื้นที่ไม่พอเลยค่ะ คนญาตินะคะ ให้ดูกระทะยักษ์แต่ว่าตอนนี้พอดีเขายังไม่ได้หุงค่ะเขายังไม่ได้หุงนะคะ ก็เลยไม่มีกระทะยักษ์ให้ดู อันนี้บริเวณล้างจานนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เขาล้างหมดแล้วก็เลยไม่เห็นบรรยากาศล้างชามนะคะบ้านๆเรานะคะ บรรยากาศบ้านๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ เวลาที่เขาทำเสร็จนะคะ ชามนะคะ ก็ช่วยกันล้างอย่างดีแม่ครัว3 วันก็3 วัน3 คืนก็3 คืน ไม่รู้น้ำได้อาบกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะค่ะ ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือบรรยากาศค่ะหันหลังให้อย่างดีเลยค่ะเทแล้วเทแล้วเทแล้วค่ะเอาแล้วเตรียมนู่นมุมนู้นคือมุมเตากระทะนะคะเตากระทะเดี๋ยวยายจะให้ดูกระทะยักษ์นะคะที่มาชมบรรยากาศชนบทน่ารักน่ารักแฝงด้วยความอบอุ่นของยายปิ๋วค่ะขอบคุณค่ะนะคะที่มาชมบรรยากาศชนบทน่ารักน่ารักแฝงด้วยความอบอุ่นของยายปิ๋วค่ะขอบคุณค่ะนะคะที่มาชมบรรยากาศชนบทน่ารักน่ารักแฝงด้วยความอบอุ่นของยายปิ๋วค่ะขอบคุณค่ะ แม่ครัว3 วันก็3 วัน3 คืนก็3 คืนไม่รู้น้ำได้อาบกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะค่ะค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือบรรยากาศนะคะ ให้ดูกระทะยักษ์แต่ว่าตอนนี้พอดีเขายังไม่ได้หุงค่ะเขายังไม่ได้หุงนะคะก็เลยไม่มีกระทะยักษ์ให้ดูอันนี้บริเวณล้างจานนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เขาล้างหมดแล้วก็เลยไม่เห็นบรรยากาศล้างชามนะคะเยอะญาติเยอะมากโปรดสังเกตค่ะโปรดสังเกตข้าวค่ะอันนี้เขาแม่ครัว3 วันก็3 วัน3 คืนก็3 คืนไม่รู้น้ำได้อาบกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะค่ะค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือบรรยากาศอะไรกันนะคะไม่ต้องบอกนะคะเสียงเพลงมารู้ข่าวมากันเลยค่ะมาตามเสียงเพลงกันเลยนะคะช่วยกันอย่างดีนะคะไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยนะคะบ้านๆเรานะคะบรรยากาศบ้านๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ เวลาที่เขาทำเสร็จนะคะชามนะคะ ก็ช่วยกันล้างอย่างดีชนบทนะคะ ญาติเยอะค่ะญาติเยอะญาติเยอะเวลามาทีเต็มไปกับพื้นที่นี่ไม่พอเลยนะคะเพื่อนๆนี่พื้นที่ไม่พอเลยค่ะคนญาติค่ะหันหลังให้อย่างดีเลยค่ะเทแล้วเทแล้วเทแล้วค่ะเอาแล้วเตรียมของเพื่อนบ้านค่ะมีอะไรเราก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเวลาเลยนะคะค่ะมีสนามเด็กเล่นนะคะเด็กๆก็จะมาช่วยกันนี้นะคะนู้นเลยค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เขาล้างหมดแล้วก็เลยไม่เห็นบรรยากาศล้างชามนะคะประมาณนี้นะคะค่ะดูโต๊ะดูเก้าอี้นะคะดูโต๊ะดูเก้าอี้ อันนี้คือสภาพ ชนบทนะคะความรักกันของ เพื่อนบ้านนะคะความรักกันคนชนบทค่ะเวลามีงานนะคะทุกๆคนจะมาช่วยกันมาแบบน้ำใจนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีเงินนะคะไม่ได้จ้างนะคะนุ่นแม่ครัวหัวป่ากำลังแกงคือข้าวดังค่ะข้าวดังยายชอบกินมากยายชอบกินมากเลยนะคะข้าวดังไม่รู้ว่าเด็กรุ่นใหม่จะรู้จักข้าวดังไหมนะคะ ดูนะคะว่าหม้อข้าว เรียกว่าข้าวดังนะคะเพื่อนๆรู้จักข้าวดังไหมคะ ข้าวดังนี่เขาหุงต้องหุงแบบกระทะนะคะเขาหุงกระทะเดี๋ยวเขาหุงยายจะทำคลิปให้ดูนะคะอันนี้คือเห็นบรรยากาศล้างชามค่ะ อันนี้เวลามีงานแต่ละครั้งนะคะพี่น้องเยอะมากพี่น้องเยอะมากช่วยกันค่ะ เห็น น้ำก็อุ่นใจแล้วค่ะอะไรกันนะคะ ไม่ต้องบอกนะคะ เสียงเพลงมารู้ข่าวมากันเลยค่ะ มาตามเสียงเพลงกันเลยนะคะ ช่วยกันอย่างดีนะคะ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยนะคะ ดูเขาแต่งตัวนะคะ ค่ะ ดูเขาแต่งตัวนะคะ แต่ละคนนะคะ แล้วก็ดูครัวนะคะ อันนี้คือแม่ครัวค่ะ ฝีมืออร่อยมาก ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ดูโต๊ะดูเก้าอี้นะคะ ดูโต๊ะดูเก้าอี้ อันนี้คือสภาพ ชนบทนะคะ ความรักกันของ เพื่อนบ้านนะคะ ความรักคือข้าวดังค่ะ ข้าวดังยายชอบกินมากยายชอบกินมากเลยนะคะ ข้าวดัง ไม่รู้ว่าเด็กรุ่นใหม่จะรู้จักข้าวดังไหมนะคะ ดูนะคะว่าหม้อข้าว ชนบทนะคะ ญาติเยอะค่ะญาติเยอะญาติเยอะเวลามาที เต็มไปกับพื้นที่นี่ไม่พอเลยนะคะ เพื่อนๆนี่พื้นที่ไม่พอเลยค่ะ คนญาติค่ะหันหลังให้อย่างดีเลยค่ะ เทแล้วเทแล้วเทแล้วค่ะ เอาแล้วเตรียมดูเขาแต่งตัวนะคะ ค่ะ ดูเขาแต่งตัวนะคะ แต่ละคนนะคะ แล้วก็ดูครัวนะคะ อันนี้คือแม่ครัวค่ะ ฝีมืออร่อยมาก ดูเขาแต่งตัวนะคะ ค่ะ ดูเขาแต่งตัวนะคะ แต่ละคนนะคะ แล้วก็ดูครัวนะคะ อันนี้คือแม่ครัวค่ะ ฝีมืออร่อยมากแม่ครัว3 วันก็3 วัน3 คืนก็3 คืน ไม่รู้น้ำได้อาบกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศรายการนะคะ ไม่ต้องบอกนะคะ เสียงเพลงมารู้ข่าวมากันเลยค่ะ มาตามเสียงเพลงกันเลยนะคะ ช่วยกันอย่างดีนะคะ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยนะคะ ดูเขาแต่งตัวนะคะ ค่ะ ดูเขาแต่งตัวนะคะ แต่ละคนนะคะ แล้วก็ดูครัวนะคะ อันนี้คือแม่ครัวค่ะ ฝีมืออร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ดูเขาเตรียมผักนะคะ ดูเตรียมผักแบบนี้เลยกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถึงจะพอค่ะบ้านยายปิ๋วเป็นอะไรกันนะคะ ไม่ต้องบอกนะคะ เสียงเพลงมารู้ข่าวมากันเลยค่ะ มาตามเสียงเพลงกันเลยนะคะ ช่วยกันอย่างดีนะคะ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเลยนะคะเป็นคนชนบทค่ะ เวลามีงานนะคะ ทุกๆคนจะมาช่วยกันมาแบบน้ำใจนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้มีเงินนะคะ ไม่ได้จ้างนะคะนุ่นแม่ครัวหัวป่ากำลังแกงแล้วค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ดูเขาเตรียมผักนะคะ ดูเตรียมผักแบบนี้เลยกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถึงจะพอค่ะบ้านยายปิ๋วเป็นค่ะล้างจานล้างจานค่ะ ตรงนี้ลูกแก้วนะคะค่ะค่ะนู่นค่ะเดี๋ยวกระทะยักษ์เดี๋ยว stop your mouth เดี๋ยวขอพากก่อนค่ะอักนะคะ ให้ดูกระทะยักษ์แต่ว่าตอนนี้พอดีเขายังไม่ได้หุงค่ะเขายังไม่ได้หุงนะคะ ก็เลยไม่มีกระทะยักษ์ให้ดู อันนี้บริเวณล้างจานนะของเพื่อนบ้านค่ะ มีอะไรเราก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเวลาเลยนะคะค่ะ มีสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆก็จะมาช่วยกันนี้นะคะนู้นให้เห็นบรรยากาศล้างชามค่ะ อันนี้เวลามีงานแต่ละครั้งนะคะ พี่น้องเยอะมาก พี่น้องเยอะมากช่วยกันค่ะ เห็น น้ำก็อุ่นใจแล้วค่ะแม่ครัว3 วันก็3 วัน3 คืนก็3 คืน ไม่รู้น้ำได้อาบกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ดูเขาเตรียมผักนะคะ ดูเตรียมผักแบบนี้เลยกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถึงจะพอค่ะ บ้านยายปิ๋วเป็นเยอะญาติเยอะมาก โปรดสังเกตค่ะ โปรดสังเกตข้าวค่ะ อันนี้เขาของเพื่อนบ้านค่ะ มีอะไรเราก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะ มีสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆก็จะมาช่วยกันนี้นะคะนุกนะคะ ให้ดูกระทะยักษ์แต่ว่าตอนนี้พอดีเขายังไม่ได้หุงค่ะเขายังไม่ได้หุงนะคะ ก็เลยไม่มีกระทะยักษ์ให้ดู อันนี้บริเวณล้างจานนะคะ ล้างจานล้างจานค่ะ ตรงนี้ลูกแก้วนะคะค่ะค่ะนู่นค่ะ เดี๋ยวกระทะยักษ์เดี๋ยว stop your mouth เดี๋ยวขอภาคก่อนค่ะนู่นมุมนู้นคือมุมเตากระทะนะคะ เตากระทะเดี๋ยวยายจะให้ดูกระทะยักษ์ค่ะหันหลังให้อย่างดีเลยค่ะ เทแล้วเทแล้วเทแล้วค่ะ เอาแล้วเตรียมของเพื่อนบ้านค่ะ มีอะไรเราก็จะมาช่วยเหลือเกื้อกูล